ไป จะกินข้าวเลย ฮะจะกินข้าวมา มาไปล้มล้มไป ไปล้มไปดาวตักไปให้เร็ว เร็ว พอไหมนะแค่นั้นน่ะ หืมมาจากไหนเนี่ย เดินมาจากไหน รู้จักมาข้อกินน่ะรู้ได้ไงว่ามีข้าวให้กิน ฮะ รู้ได้ไงว่ามีข้าวให้กิน ไปอยู่เขื่อนไป ไปอยู่เขื่อนทุกวันไปได้กินทุกวันไป ไปไหม อยู่ที่เขื่อนไป เขากัดเอาอีกแม่ลูกอ่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีลูกอ่อนหรือเปล่า หืม มีลูกหรือเปล่าเนี่ย นมยันยานเนี่ย เดินกลับมากลับไปกลับไปกลับมาไม่กล้าเหรอ เออ ไปอยู่เขื่อนนะเดี๋ยวให้กินทุกวันเลย ไปไหมไปอยู่เขื่อนไหมเดินไปเขื่อนไปถึงไหม อิ่มไหมน่ะ อิ่มไหมเอาอีกไหม หืม เอาอีกเปล่า ห้องน้ำล้างห้องน้ำเก่า เอาอีกเปล่า อืม อืม แป๊บเดียว